สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่าในวันชาติอเมริกานะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะมีอะไรแจกกันบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรให้ซื้อกันบ้างสำหรับวัน Independence Day หรือว่าวันของวันชาติอเมริกานะครับเดี๋ยวมาดูทั้งหมดเลยนะว่ามีอะไรให้ซื้อแล้วก็มีอะไรแจกนะครับผมเฉพาะของที่เป็นอเมริกาเท่านั้นนะเพื่อนๆไม่นับแบบ ของอย่างอื่นนะครับไม่นับแบบรอบนอกอะไรอย่างนี้นะที่เป็นอเมริกานะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาที่จุดแรกกันแล้วนั่นเองนั่นก็คือร้านปืนเลยนะครับแนะนำให้มาร้านปืนนะครับเพราะว่าเขามีขายเฉพาะในร้านปืนเท่านั้นเองนะมันก็คือปืนนะครับที่ขายเฉพาะวันชาติอเมริกานะครับเลื่อนเข้ามาข้างบนนะครับเลื่อนไปขวาอย่างนี้นะนี่ครับผมนี่ก็คือปืนแบบแนวๆพวกพระนเรศวรนะเพื่อนๆประมาณนี้นะ เราก็กดซื้อไปนะครับลดราคาด้วยนะครับ นี่นะ ได้มาแล้วนะครับแล้วก็มาดูครับอันต่อมานะอันนี้แต่งสีได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูอันต่อมานะครับก็คือนี่ครับผมบาซูก้านะครับผมบาซูก้าที่แบบเป็นปืนพลุนะครับ ไม่รู้ว่าใครอยากได้กันไหมนะปืนนี้นะพอดีเอาลังกระดาษมาบังเมื่อกี้ด้วยนะ แล้วก็เราก็สามารถซื้อกระสุนไปได้นะครับราคาถูกมากๆนะครับแล้วก็สามารถแต่งสีได้นะครับอันนี้ผมแต่งไปเป็นเรียบร้อยแล้วสีชมพูนะไม่รู้ว่าเพื่อนอยากได้กันไหมนะอันนี้นะ ขายเฉพาะวันชาติอเมริกานะครับแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับเผื่อบางใครที่ แบบใครที่ชื่นชอบนะใครที่ไม่ชอบก็ซื้อเก็บไว้ก่อนได้แล้วก็เอาไปเก็บในการล็อกเกอร์นะครับเวลาเราอยู่ในการล็อกเกอร์ก็ปิดเก็บไปไม่ต้องใช้มันก็ได้นะครับ แล้วเวลาเราอยากเล่นเราค่อยไปกดเปิดมันให้ใช้งานได้นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่าครับจุดต่อมานะครับผมก็คือร้านเสื้อผ้าเลยนะครับให้เราเดินมาที่ร้านเสื้อผ้าตรงคำว่าออฟฟิศนะครับผมนี่นะเราก็เลือกไปคำว่า Independence Day นี่ครับผม 8/56 นะครับสำหรับ PC นะ นี่ครับผมเราก็จะมีชุดนะครับให้เราเลือกซื้อนะครับแล้วแต่เราชื่นชอบว่าเราอยากได้ชุดสีอะไรชุดแบบไหนนะสามารถเอาไปแบบ create แบบว่าเอาไปใส่ถุงมือเอาไปเปลี่ยนรองเท้าบางอย่างเพิ่มเติมได้นะครับเปลี่ยนเสื้อข้างนอกเปลี่ยนเสื้อข้างในบางอย่างได้นะฮะบางชุดก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะเพื่อนๆนี่นะแล้วก็ได้แว่นตาด้วยนะครับแว่นตาหล่อมากๆนะครับสามารถใส่แยกได้นะเพื่อนๆแว่นตาแล้วก็มีหมวกข้างบนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยสำหรับวัน Independence Day นะนี่จับอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าครับผม let's go อย่างต่อมานะครับให้เพื่อนๆเดินทางมาที่ร้านตัดผมได้เลยนะครับร้านไหนก็ได้นะฮะให้เรากดตัว E ไปนะครับผมมันก็จะมีหน้าด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ลดราคาด้วยนะครับ ลดราคาทรงผมนะมันจะมีทรงผมหนึ่งที่แบบเป็นทรงผมวันชาติอเมริกานี่ครับผมนี่ครับ นี่ทรงวันชาติอเมริกานะครับใครอยากแต่งก็แต่งได้เลยนะฮะ สามารถแต่งได้ตลอดนะครับเปลี่ยนสีได้อะไรได้นะครับนี่นะ อันนี้แล้วแต่เราชื่นชอบได้เลยนะครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับผมเป็นหน้าตานะครับถ้าใครใส่ชุดหน้าอเมริกาเหมือนผมก็ลดราคาด้วยนะครับนี่นะอยู่ตรงนี่นะครับ 14/63 นะครับผม ก็แนะนำให้มาลองใส่กันดูนะฮะแล้วก็ลองตัดผมกันดูอันนี้ผมไม่อยากเปลี่ยนทรงผมนะก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่ออย่างต่อไปกันดีกว่าครับผม let's go นี่ครับผมอย่างต่อมานะฮะก็คือร้านหน้ากากนั่นเองนะเพื่อนๆเราก็จะเดินทางไปที่ร้านหน้ากากครับเข้าไปที่หน้ากากได้เลยนะฮะพอเข้ามาที่ร้านหน้ากากนะครับเลือกอันแรกได้เลยนะเพื่อนๆไอ Animal นะครับ1/22นะครับพอเราเลือกเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับแนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายไปนะก็นี่ครับผมนี่นะเป็นหมาป่านะครับนี่นะหลายแบบเป็นนกนะนี่เป็นเหยี่ยวนะครับ นี่เป็นกระทิงนะฮะก็เป็นอะไรเนี่ยแพะหรือแกะหรืออะไรสักอย่างนะเพื่อนๆนี่แล้วก็เป็นหมีด้วยนะครับ นี่หน้ากากประมาณนี้แค่ถึงแค่หมีตานะครับแนะนำให้ซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเก็บไว้เนี่ยคือต่อให้เราอยากใส่คือเราก็กลับมาใส่ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ซื้อเก็บไว้เวลาเราอยากกลับมาใส่อีกก็คือมันจะ แบบ <laughs> มันหายไปจากร้านค้าแล้วนะครับเราจะซื้อไม่ได้นะเพื่อนๆก็แนะนำให้มาซื้อเก็บไว้ก่อนได้นะครับเราจะใส่ไม่ใส่ไม่รู้นะซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะอย่างอันนี้นะก็สวยนะผมชอบมากเลยนะอันนี้นะหน้าเหยี่ยวครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าผม let's go นี่ครับผมอย่างต่อมาที่ผมพามาดูนะครับก็คือเว็บของขายรถนั่นเองนะเพื่อนๆมาขายเฉพาะวัน Independence Day หรือว่าวันชาติอเมริกานะครับแล้วกดลงมาที่ร้าน Southern มาที่มอเตอร์ไซค์นะครับนี่ครับผม รถวันชาติอเมริกานะครับผมก็แต่งสีไม่ได้นะครับแต่ว่ามีลายสามารถเอาไปแต่งเพิ่มเติมแบบพวกเครื่องพวกเกียร์อะไรอย่างนี้ได้นะเพื่อนๆลดราคาให้เราด้วยนะครับจาก120,000เหลือแค่60,000เท่านั้นครับแนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับแต่ว่ารถเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับของฮาโลวีนนะครับมันซื้อแล้วปุ๊บคือรถมันไม่ได้หายก็จริงแต่ว่า wave ใน wave เนี่ยมันจะหายไปนะครับถ้ารถของฮาโลวีนไอ chopper เวลาเราซื้อแล้วอ่ะมันจะอยู่ใน wave ถาวรนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะถ้าใครที่ไม่ซื้อมันก็แบบมันไม่ได้อยู่ถาวรนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อย่างต่อมานะก็คือรถในร้าน Southern นะครับนี่นะ เรากดมาที่ราคาถูกก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมนี่เลยลดราคาจาก 740,000นะครับเหลือ 370,000นะครับผมเป็นรถที่มาเฉพาะวันชาติอเมริกาเท่านั้นนะเพื่อนๆนี่นะ ไปแต่ข้อเสียคือเขาแต่งไม่ได้นะครับแล้วก็เก็บเข้าไปในโรงรถส่วนตัวไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องเรียกผ่านเปกัสซัสเอานะเพื่อนๆคันนี้นะมันจะคล้ายๆกับคันที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมอย่างมาเชลนะครับคล้ายๆคันนี้เลยคันนี้มันก็จะเฟี้ยวหน่อยตอนที่เป็นลายอเมริกาแล้วก็เป็นตรงชาติอเมริกาด้วยนะครับ ก็อยากได้กันไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือว่าจริงๆก็ดีด้วยนะคันนี้นะว่ามันสวยดีอะ <laughs> ล้อใหญ่มากนะครับผมเผื่อเอาไปขับเล่นได้เอาไปขับเล่นได้นะครับแล้วก็มันไม่เปลืองพื้นที่ในลานจอดรถด้วยนะครับเพราะว่ามันเอาเข้าไปกระซัดนะฮะไม่ได้ไปจอดในบ้านเรานะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะอย่างต่อมานะครับที่ผมจะพามาดูก็คือเจ้า Event Cargo นะครับคือเพื่อนๆเนี่ยต้องรอ Event Cargo เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอักษรให้ดูนะครับก็จะเป็นBusiness Pattern นะครับผมของเซิร์ฟนะครับผมไม่จะแปลว่าเราต้องไปเข้า Public เท่านั้นนะครับเล่นใน Invite ก็ได้แต่ขอให้อย่างน้อยๆในเซิร์ฟเนี่ยต้องมี Night Club กัน 2 คนขึ้นไป หรือมีคนอยู่ในเซิร์ฟประมาณ 2-3 คนขึ้นไปนะครับเขาก็จะเกิดนะ Business Battle นะครับ แต่มันจะสุ่มนะเพื่อนๆ ต้องสังเกตว่ามันจะมี Business Battle Cargo ธรรมดา กับ Business Battle ที่เขียนคำว่า Event Cargo นะครับ ต้องให้มันเขียนว่า Event Cargo นะ พอเพื่อนๆทำแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสนะครับ มันมีโอกาสนะเพื่อนๆ คือในแต่ละรอบจะได้ของเดียวกันนะครับ คือมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยน Business Battle เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นใน Business Battle เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีสุ่มนะครับ มันจะมีสุ่มแบบมีเสื้อ มีหมวกนะ อีกประมาณ 4-5 แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะ โอเคประมาณนี้นะครับ
เรามีคน9 คนเพราะฉะนั้นมีคนหนึ่งจะโอสิได้ของคือผมเอง โอเค MC ให้
เป็นไม่ได้ผมต้องเอาหลายกล่อง
อันนี้ไปถึงคืออะไรเนี่ยต้อง
โอ้ยเชี่ย
จะแย่งกันหรือว่ายังไง
แย่งกันแย่งกันเลย
แย่งกันเลยเหรอโอเค
ก็คือใครโหดกว่าก็แค่ได้ไปก็แค่นั้นเนี่ย
มันมีทั้งหมด8กล่อง
พี่สาวจะบอกว่าอ่อนแอก็แพ้ไปใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วพี่สอน
พี่ไม่ได้พูดแบบนั้นแต่ความหมายแบบนั้นเลย
อ๋อ เอออะไร
ตัดกำลังก่อนเลยตัดกำลัง
กำลัง
เอาแล้ว
ตัดกำลังก่อนเลยตัดต้องเราต้องตัดตั้งแต่ต้นนะ
เขาตัดไปแต่ต้นลมเลย
เออต้องตัดไปตั้งแต่ต้นลมอ่ะไม่ได้ โดนหมดอ่ะข้างหน้าเดี๋ยวโดนด้วย
เอ้ยเอ้ย
เอาละ
เกิดมาแล้วแบบหัวโขกป้ายโฆษณาตายแม่งเลย
กูกลัวกันนะ
จริงพี่ แม่งผมเกิดมาใช่ไหมไอเหินตรงไอรีน่าแม่งหัวโขกป้ายโฆษณาตาย
โอ้ยเหี้ยทำไมมันรันทดจังอะ
หนังสาร
แม่งเอ้ยหัวโขกป้ายโฆษณาตายเนี่ยป้ายโฆษณาเนี่ยพี่สอนเนี่ยไอเหี้ยเลยป้ายโฆษณาเนี่ย หัวโขกป้ายโฆษณาตาย
เฮ้ยยิงตายเลยเฮ้ยอย่ามาแย่ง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 
เออเริ่มบวกกันแล้วเริ่มบวกกันแล้ว
อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งของพี่เองเนาะ
เริ่มบวกกันแล้ว
เฮ้ยตายตายอิตามี่แม่งถือเอ้ยให้กูแฮกก่อนเดี๋ยว กูแฮกก่อนแม่ง
เดี๋ยวเข้าไม่ได้เดี๋ยวเข้าไม่ได้
แม่งแฮกยากแม่งแฮกยากแบบ ยา
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่ให้เขาแฮกก่อนแล้วเขายิง
แฮกก่อนให้แฮกก่อน
เดี๋ยวเพิ่งกูแฮกอยู่
ไม่ต้องแย่งกันมี
ตอนนี้ทุกคนทำเหมือนกันคาโยพี่มารยาทตอนนี้
ไอ้เหี้ยคนเลียไป
ไปพี่หมาไปเข้า เอาแก๊งสไปเดอร์แมนไปแล้วเฮ้ยข้างในไม่มีคนนี่เหี้ย เร็วเร็วพี่เข้ามา
โอ้เจ็บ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 เอ้า
ไปฆ่ากันซี
เอายิงเลยไม่ใช่ให้
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อไป
เดี๋ยวไอ้กูเข้าไปเอาก่อน
พี่เข้าไปยังไงเนี่ยต้องเข้าไปตรงไหนเนี่ย
แม่งแค่บวกกันข้างนอกไอ้ยมีคนได้กล่องเฮ้ยฆ่าแม่งดิ ใครแม่งหยิบกล่องวะใครแม่งหยิบกล่องวะใครแม่งวางอ่านหยิบกล่องแย่งกูวะ
มันมี8 กล่องนะไม่ต้องแย่งกัน
แย่งหมดอ่ะไม่ให้ทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไป
เฮ้ยมีคนเรียกมีคนเรียก
ไอ้เหี้ยมีคนเล่นขวานหินไอ้สัตว์
ไว้
โอ้ยเฮียจะขึ้นไปยังไง
ครับผมขอโทษนะครับ
ขอเข้าไปก่อน ขอเข้าไปก่อน
คุ้มกันคุณสาด้วย
เข้าไปก่อน
อย่ามาเลียมกันนี้
หันมาทำไมเฮ้ย
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่อยู่แล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้โหแต่มากเลย ขอบคุณมาก
ไม่ต้องเข้าไปเอาด้วยเอาข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีคนที่มาดู
พี่ท็อปไปแล้วไปแล้วจ้า
ยิงไม่โดนเลย
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยมันมีคนเหลี่ยมไปอะว่ามันไม่ได้แล้วว่ะ เหี้ยแม่ง
โทษทีคุณวิรุธ
ผมจะเคลียร์ไปซีก่อนเนี่ย
ผมกำลัง
ให้เขาของเขาเอาเลย
เฮ้ยเชี่ยบอดมึงยิงแม่นเกินบอดหรือคนวะ
บอดพี่
ไอ้เชี่ยกูยิงไม่โดนไอ้สัตว์
ไปแล้ว
ไอ้เชี่ยไม่ตาย
ไป
กูไม่ได้สักอันนึงกูขออันนึง ไอ้ออกมากูฆ่าหมดอะ
แต่สงสารจังวะ
ไอ้ออกมากูฆ่าหมดอะ ไอ้ออกมากูฆ่าหมดอะเอามา
เฮ้ยมันดักหน้าประตู
เอาของกูมา
ไป
เอาของกูมา
พี่ไม่ต้องเข้าไปเลยมีคนแบกเอามาให้
ของกูมา มาดูดิ
เหมือนคนหิวของเลยพี่
ออกมาอุ้ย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 ขอโทษอุ้ย ลุกไป เฮ้ยพี่คอส
เเคลียร์อยู่
มาละ มาละ มาอยู่ละ
ใครเอาของนี้อ่ะ
เฮ้ยระวังโดนตักตีข้างนอกนะ
ตักตีข้างนอก
ใครขับเอาของนี้ไปอ่ะ
เฮียแม่งมีแต่วัยรุ่นหิวของแถวนี้ตัด
เย้ย
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ไปแล้วเฮียอยู่ไม่ได้แล้ว
อันนี้จะได้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ผสมไม่รู้จะเป็นหมวก
ยิงดักกูไม่อยู่แล้ว
มันจะได้ของเกี่ยวกับวันชาติใช่ไหมพี่วิรุธวันชาติ
ใช่หมวกที่หิวเองหมวกข้างไอ้กระป๋องเบียร์แล้วก็ไอ้นะไอ้เสื้อ
ใครเกิดด้านนอกวะนะ
เจ๊กล่องข้างล่างเลยวะเดี๋ยวว่ากล่องบักอะไม่เอานะ
อ๋อพี่สอน
เนี่ย
ว้า
ไอ้ยักษ์ไอ้ เฮ้ย
ไอ้เซโซ่ไอ้น้องเซนน้องเซน
หนีก่อนไม่ไหวแล้ว
เอามาเลยพี่เอามา ไหนเนี่ย
เอ้ยคันตัวหน้าดิคันตัวหน้ามาได้สองกล่องแล้วเฮ้ยจัดการมันดิ
มาเลยอย่าเลย
ไม่ได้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 ห้ามหยิบของห้ามหยิบของครับห้ามหยิบของ
เอา
ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอา
ไม่เอา
อะไรก็ได้
อะไรพี่
ได้แล้ว
ไม่เอา
ใครไม่เอากูเอาครับใครไม่เอากูเอาครับ
ขออนุญาตขัดขวาง
พี่สายได้เลย
ไปดูครับตอนนี้เพิ่งส่งครับ เฮ้ยได้เสื้อครับเฮ้ยได้หมวกได้หมวก
ใช่เหรอ
ได้หมวกได้หมวก
หมวกไหน
เราหาร้านเสื้อผ้าก่อน
อายุนี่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 
ของเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่มันจบแล้วนะ
ไม่ใช่พี่นี่ cargo ธรรมดาพี่ถ้าเป็นของอีเวนต์อะมันจะเขียนว่าอีเวนต์แล้วก็ cargo อันนี้เป็นเบสเซนธรรมดา
เป็นอีเวนต์แหละ
ใช่พี่มันจะเขียนว่าอีเวนต์อย่างต่อมานะเพื่อนๆก็คือควันรถนั่นเองนะครับผมสำหรับวันชาติอเมริกาเท่านั้นนะครับ ก็เลือกมาที่หมวดล้อนะครับผมเข้ามาที่ควันรถนะครับเลือกเป็นอันนี้ได้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีเปอร์เซ็นต์ลดราคาอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นควันรถนั่นเองนะเพื่อนๆนะนี่นะฮะ ครับผมควันรถก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นแดงขาวน้ำเงินครับมันจะขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะ ดีมากๆเลยนะครับแบบไม่สามารถทำแบบนี้ได้แต่อันนี้คือเฟี้ยวมากนะครับผมมีทั้งหมด3สีเลยนะไม่รู้เพื่อนๆชอบกันไหมนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลองเอาไปรถเอารถคันอื่นนะครับผมสามารถเอามาใส่ได้นะครับผมเราก็จะได้เห็นควันเวลาเราฟรีล้อหรือว่าบางทีเราแบบ เวลาเราเลี้ยวแรงๆแล้วแบบควันล้อมันออกเห็นไหมฮะควันล้อมันออกเงี้ยมันก็จะออกเป็นสีๆออกมานะครับแล้วแต่ว่าช่วงนั้นจะออกเป็นสีอะไรนะครับนี่นะ ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ชื่นชอบกันไหมนะอย่างต่อมานะครับผมก็จะเป็นแต่นั่นเองนะเพื่อนเข้ามาที่เนี่ยผม5/12นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะฮะก็เลือกไปที่คำว่า muscle อย่างนี้ครับ นี่นะก็จะมีเสียงทั้งหมด4เสียงนะครับเฉพาะวันชาติอเมริกาเป็นแต่นะครับ เป็นเพลงของเขาที่เวลาต่อกันนะครับผมสามารถใส่ได้หมดเลยอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับเลือกเป็นอันแรกเลยมาใส่ได้แค่อันเดียวนะเพื่อนก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะครับเอารถอยากได้รถคันอื่นมาใส่ก็เอามาใส่ได้นะครับผมแล้วก็จะติดตัวไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนถ้าหมดวันชาติอเมริกาเนี่ยมันจะไม่มีให้เราแต่งแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้เก็บกันไว้นะฮะถ้าอยากได้ก็พยายามเก็บเน้นมันไว้นะเพื่อนๆนี่นะพวกของพวกนี้ควันรถหรือว่าพวกแต่ต่างๆนะครับเนี่ยผมพอเราออกมาแล้วกดตัว E ครั้งนะครับผม นี่นะก็จะมีเสียงแต่นะครับผมถ้าเรามีเลขอื่นมันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นเท่านั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมอีเวนต์ cargo ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆภารกิจอะไรต่างๆก็ยากสุดน่าจะเป็นอีเวนต์ cargo นี่แหละของอย่างอื่นเพื่อนๆก็ลองไปซื้อกันดูครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถหรือลายรถต่างๆนะครับบางอย่างก็จะ rare บางอย่างก็จะไม่ rare นะครับบางอย่างก็ลองขอคนอื่นซื้อเขาซื้อดูนะครับถ้าบางคันมัน rare นะครับแต่ในสัปดาห์นี้ก็มีเจ้าคารินโบนะครับให้รับกันด้วยนะครับพร้อมป้ายทะเบียน rare นะครับแล้วก็ลายนะครับผมของอเมริกานะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชื่นชอบเลยนะครับผมเป็นคนที่ชื่นชอบนะครับด้วยสีอยู่แล้วด้วยนะผมก็เลยเก็บรถด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย